สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง พวกเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดโอกินาวะนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชิมของอร่อย 12 เมนูต้องลอง เมื่อมาเยือนโอกินาวะซึ่งแต่ละเมนูจะเด็ดและน่ากินขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปติดตามชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ
เราชอบที่เขาใส่ไอตัว magnet แบบไว้พกให้เราด้วย นะคะเมนูของเราในวันนี้ก็เป็นเทโชกุโซบะนะคะแล้วก็น้ำชิควาสะนะคะเดี๋ยวอย่างแรกสาวแซ่บจะต้องชิมซุปโซบะก่อนวิธีการนะคะเขาบอกว่าให้ชิมรส original ของโซบะว่าเป็นยังไงชิมซุปแล้วนะ อืม น้ำซุปเขาจะค่อนข้างอ่อน รสชาติแบบเบาๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะชิมเส้นก่อนนะ เส้นเนี่ยเขาบอกว่ามันคือโซบะ แต่ดูลักษณะแล้วมันคล้ายอุด้ง เดี๋ยวจะลองชิมเด้อ อารมณ์เส้นมันคล้ายๆเส้นจัมปงอ่ะก็คือเป็นราดหน้าสไตล์ญี่ปุ่นมันจะมีความหนาความเขาบอกว่าเป็น สินค้าท้องถิ่นของโอกินาวะนะคะก็คือเขาดองพริกกับเหล้า แล้วก็ให้เทใส่ ลงไปในโซบะจะทำให้รสชาติอะดีแล้วก็แบบไล่ความเขาเรียกอะไรไล่ความมันนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เนี่ยเปิดมา ได้กลิ่นแบบเป็นเหล้าจริงๆอะเหล้าสาเกเดี๋ยวลองใส่ดูนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เออมันไม่มีความเป็นเหล้าเลยอะแต่ว่ารสชาติมันก็เหมือนเข้มข้นขึ้นมานิดนึงอะ ไม่เค็มอยากลองชิมแบบว่า อันนี้เพียวๆเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอลองนิดนึง มันคือเหล้าเลยอะค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าไม่มีรสชาติมันจะมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นิดๆนะ แล้วก็พอมาคลุกเคล้ากับเจ้าโซบะของเราเนี่ย เหมือนทำให้รสมันเข้มขึ้น แต่ถามเผ็ดไหมไม่เผ็ดนะสำหรับเรามันจะมีแบบแค่ปลายลิ้นนิดๆเหมือนแบบใส่พริกไทยเนาะโอเคงั้นก็โซบะอันนี้ก็อร่อยรสชาติเบาๆไม่มันนะคะแล้วก็เส้นคล้ายกับจัมปงก็คือราดหน้าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวสาวแซ่บจะลองชิมนะคะน้ำที่เขาบอกว่าจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ที่ชื่อชิควาสะนะคะ กลิ่นมีความเหมือนน้ำส้ม เปรี้ยวเหมือนมะนาว เหมือนมะนาวผสมส้มอะอารมณ์นั้นคือกลิ่นมันคือส้มแต่ว่ารสชาติมันคือมะนาวเลย นี่นะคะก็คือเทมปุระโมซุกุนั่นเองนะคะเป็นสาหร่ายแล้วก็เป็นเมนูฮอตฮิตนะที่แนะนำโดยชาวท้องถิ่นว่าต้องกินให้ได้เดี๋ยวสาวแซ่บจะลองชิมละเด้อ อืม อร่อยอะ ข้างในมันจะมีความหนึบๆอะ แล้วก็รสชาติมันจะแบบนัวๆไม่เค็มไม่หวานแต่แบบอร่อยเลย
อืม
ขอลองอีกชิ้นหนึ่งนะเนี่ยมันจะมีความแบบเหนียวๆนิดนึงนะคะ อร่อยหยุดไม่ได้ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยเนาะ
อร่อยแบบมันไม่เหมือนแบบเทมปุระอย่างที่อื่นอ่ะมันมีความกรอบข้างนอกแต่ว่า
อืม อืมนุ่มใน
ข้างในมันจะมีความหนึบๆอ่ะ
อืมอร่อย ใช้ได้มาแล้วต้องมาลองนะครับอันนี้
ใช่
อืมใช้ได้เลย
เอ
กินแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะ
ใช่ไหมล่ะมันหยุดไม่ได้จริงๆได้มาแล้วนะคะไอศครีมไอโซล่าเจลาโต้นะคะเป็นร้านท้องถิ่นของโอกินาวานะเขาบอกว่าใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเนาะนี้สาวแซบสั่งรสชาติช็อกโกแลตกับอีกอันนึงก็คือเป็นสตรอเบอรี่กับ ruby ช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ชิมช็อกโกแลตก่อนนะ เฮ้ยช็อกโกแลตอร่อยอ่ะมันมีความเป็นแบบช็อกโกแลตนมแต่ว่าไม่ขมมากเราชอบที่เขาใส่ไอตัวเม็ดๆแบบเป็นลูกๆให้เราด้วยอะเดี๋ยวนี้จะชิม white choc นะคะ อืม white choc ruby อร่อยมีความหวานแล้วก็แบบหอมนมนัวๆอร่อยเลยอะ นี่นะคะมาแล้วปลาย่างเนยมีความชู่ช่า ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะวันนี้เราก็มาที่ร้านท้องถิ่นค่ะชื่อว่าฮามาโนยะนะคะแล้วก็เมนูที่เรามาลองกันก็คือเป็นปลาย่างเขาเรียกอะไรอะปลาย่าง butter นะคะ แล้วก็มี garlic มีกระเทียมนะอันนี้คือปลาย่าง butter ส่วนชิ้นนี้ก็คือเป็นปลาย่างเกลือนะคะเดี๋ยวจะชิมตัว butter ก่อนเขาบอกว่าเป็นเมนูแบบ แนะนำเลยอะตัวฮอตฮิตของทางร้านนะคะส่วนตัวปลาเนี่ยชื่อว่า บีทาโร่นะคะสำหรับตัวย่างเนยนะสาแซบกินแล้วนะ อร่อยมาก เนื้อหวานมาก หอมเนยแล้วก็หอมกระเทียม รสชาติเค็มนิดๆน่ากินเปล่าๆได้เลย แล้วก็ไม่ค่อยมีก้าง รสชาติเหมือนปลาไทยอย่างหนึ่งอะคล้ายปลากระพงอะไม่รู้ว่าเป็นปลาตระกูลเดียวกันหรือเปล่านะ อร่อยมาก ต่อมาคือ นี่นะคะ ถ้ามาโอกินาวะเราต้องห้ามพลาดสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ เขามาเป็นพวงแบบนี้เลย เดี๋ยวจะชิมนะ สาวแซ่บก็อยู่ญี่ปุ่นมานานไม่ค่อยได้เจอสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้นะ ต้องจิ้มกับอันนี้เนาะ เขามีโชยุให้ ชิมแล้วนะ อร่อย ไม่รู้ว่าไอ้น้ำจิ้มมันอร่อยหรือว่าสาหร่ายมันอร่อย เพราะว่ามันให้ความรู้สึกแบบดิบๆอ่ะ มันจะมีแบบเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย อันนี้นะคะ ทูน่า
どうぞ。
ว่าโอกินาวะเนี่ยเขาจับปลาทูน่าได้มากสุดเป็นอันดับ3ของประเทศนะคะ เนื่องจากเขาสามารถจับปลาได้ตลอดทั้งปีนะ แล้วก็คุณภาพของปลาทูน่าที่โอกินาวะเนี่ยค่อนข้างดี ก็เดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะ อร่อยปลาสดมาก ร้านนี้ใช้ได้เลยนะ เป็นเมนูท้องถิ่นที่แบบมีครบอะ มาแล้วนะคะกับเซตชาบูชาบูค่ะ ซึ่งวันนี้เรามากินเมนูท้องถิ่นนะคะ ไฮไลท์ของเราก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นเนื้อหมูที่ชื่อว่าอากูบูตะนะคะ หรือว่าอากู pork นะคะ เป็นเนื้อหมูดำต้นตำรับสายพันธุ์โอกินาวานะ ซึ่งเขาเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างหมูป่ากับหมูธรรมดา ก็เลยกลายมาเป็นหมูดำที่มีชื่อว่าอากู คุณสมบัติพิเศษของหมูอากูก็คือมีไขมันต่ำนะคะ healthy แล้วก็ให้คุณประโยชน์ คนในจังหวัดโอกินาวะเองก็ชื่นชอบ หรือว่าคนญี่ปุ่นเองก็ชื่นชอบนะคะ เลยทำให้หมูอากูเนี่ยได้รับเขาเรียกอะไรอะ ได้รับความนิยม แล้วก็ส่งขายไปทั่วประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะคะ นี่เราก็เลือกเมนูที่มีชื่อว่าโคโค่ชิคเก้นศรีลังกานะคะ เป็นข้าวแกงกะหรี่ที่เขาแนะนำของร้าน ความเด็ดของร้านนี้ก็คือเขาจะใช้น้ำตาล sugar brown นะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายแดงเนาะเป็นส่วนผสม แล้วก็เลือกใช้พวกพืชผักที่เป็นท้องถิ่นของโอกินาวานะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือเราสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ถึง100 สาวแซ่บเลือก 50 อบลุงเลือก 80 นะคะ นี่สาวแซ่บจะชิมแล้วนะ อันนี้ความเผ็ดที่ 50 นะคะ มันมีความหวานอะ หวานแบบ หวานอารมณ์แกงเขียวหวาน และระดับความเผ็ดอะมันก็เหมือนเผ็ดระดับแกงไทย แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมาก ถึงขั้นแบบกินไม่ได้นะ แต่ก็เผ็ดระดับหนึ่ง เชื่อว่าคนญี่ปุ่นกินไม่ได้ระดับนี้ ร้านนี้อร่อย เนื้อไก่นุ่มมาก และที่สำคัญคือหอมเครื่องเทศอะค่ะ เขาบอกเขาใส่พวกขมิ้นชันอะไรอย่างเงี้ยด้วย ร้านนี้ชื่อว่าอาจิโทยะนะคะ ถ้าใครมาที่ naha นะคะ อยู่ใกล้ๆปราสาทชูริก็แวะมาชิมได้ อันนี้คือเป็นไก่นะคะ เป็นไก่สับ เขาบอกว่าเป็นเมนูแบบขึ้นชื่อของเขาอะไรเงี้ยนะ ก็เมื่อกี้บีบเลมอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนผสม นี่เขาใส่ผักชีด้วยนะคะ มีผักชีด้วย อันนี้เป็นข้าวที่มีไก่นะคะ ชิมแล้วเด้อ เหมือนอาหารอินเดีย มันจะมีความ เครื่องเทศอะนิดๆอะ เหมือนเราไปกินไก่ย่างที่ร้านอาหารอินเดีย มันจะมีความสไปซ์บอกไม่ถูก
อืม
อร่อย คือบีบเลมอนนี่คือแบบครบเครื่องอร่อยเลย
ชิมให้ดูนะครับ
อันนี้คือเป็นสเต็กหมู
อืม
ที่ร้านเนี้ยเขาจะเด่นด้วยเครื่องเทศอะนะ ตามชื่อร้านเลยว่าพีพาชีนะคะ เป็นเครื่องเทศที่มาจากเกาะ เกาะหนึ่งของโอกินาวา
อืม
เป็นยังไงบ้างพี่โอ
หวานหวานหน่อย
หมูหวาน
หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆหวานหวานแต่ออกหวาน เป็นการกินสเต็กที่แบบไม่ค่อยเคยเห็นน้ำราดแบบเนี้ย แปลกดีอ่ะ
แล้วก็ พืชผักสวนครัวของเขาก็เป็นมาจากโอกินาวาทั้งหมดเลยนะ
อืม
นี่นะคะ มาเยือนโอกินาวาแล้วเราก็ต้องลองไอเทมเด็ดนะคะ ที่ว่า ไม่ว่าจะอะไรก็ตามจะต้องมีสิ่งนี้เป็นส่วนผสมนะ นี่ก็คืออาวาโมรีนั่นเองนะคะ หรือว่า เป็นเหล้าท้องถิ่นที่ใช้ข้าวจากไทยนะ เป็นส่วนผสม ก็สาวแซ่บลองสั่งมานะคะ ก็ผสมโซดาเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะ กลิ่นเหมือนสาเก มันคือสาเกเลยอะแต่ว่าเรากินแบบเย็นแล้วก็ใส่โซดารสชาติไม่หวานมากเหมือนสาเกทั่วๆไป แล้วก็ไม่แข็งไม่แรงนะคะ โอเค อร่อยกินได้ไม่เหม็น นี่นะคะก็คืออาวาโมรินะคะ ก็เป็นสาเกท้องถิ่น
ทำจากข้าวไทย
ทำจากข้าวไทยนะคะ อันนี้ก็คือร็อกเลย ไม่ผสมอะไรเลย อบลุงกิน
ชิมให้ดูนะ หวานอ่ะ
จริงเหรอหวานเหรอ
เออหวาน
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
สุยอย
หวานแต่แรง
แรงเพราะมันเพียวๆ
ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปเที่ยวโอกินาวา EP ที่ 4 กับ 12 เมนูต้องลองหากมาเยือนโอกินาวาคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำนักส่งเสริมการท่องเที่ยวและการจัดประชุมแห่งโอกินาวาที่ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทางของพวกเรา แต่ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวสนุกๆและสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมคลิปพาเที่ยวโอกินาวาในตอนต่อไป วันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ